สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องปลัดติดเกมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร Cynthia จากเกม Pixel Hero นะครับ ตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวละคร mage นะครับ ซึ่งสามารถ buff ได้แล้วก็ heal ได้ด้วยนะครับ โอเคครับมาที่ skill แรกกันเลยนะ skill แรกเนี่ยจะลบอ่าสอง buff ของศัตรูนะ แล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดลด เอ ที เค แล้วก็ damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ skill นี้เนี่ยจะทำ damage หกร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นเวทนะ แต่ damage เนี่ยจะไปแชร์ทั้งทีมนะ ซึ่งอ่าตัว damage แชร์ทั้งทีมเนี่ยยิ่งศัตรูเหลือจำนวนน้อยเนี่ยก็จะยิ่งแรงนะ อย่างศัตรูตัวเดียวเนี่ยก็จะ damage หกร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เต็มๆ โดนเต็มๆคนเดียวนะ แล้วก็ damage ตรงส่วนนี้เนี่ยมันต้องไม่เกิน สี่ เท่าของ เอ ที เค นะ ซึ่งปกติถ้าเป็นตัวเก่าๆนะจะเป็น สาม เท่าของ เอ ที เค แต่ตัวนี้ก็มีการปรับขึ้นมานะ ก็คิดว่าเป็นตัวแรกเลยที่ไม่เกิน สี่ เท่าของ เอ ที เค นะ แล้วก็ถ้า เอช พี ศัตรูเนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็จะการทำ damage ครั้งนี้เนี่ยก็จะ heal ฝั่งเราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage เลยนะ แล้วก็ buff speed กับหลบหลีกให้กับศัตรูเอ้ยให้กับเพื่อนร่วมทีมฝั่งเรานะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ แล้วก็ buff เนี่ยจะซ้อนทับได้ ห้า ชั้นนะครับ อ่าครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ skill แรก มาที่ skill ที่สองเนี่ยสรุปสั้นๆได้คือ เริ่ม turn มาเนี่ยมันจะเริ่มเกมเนี่ยมันจะ buff ลด damage เนี่ยสี่ turn แล้วก็ buff heal แรงให้ตัวเอง แล้วก็จะ heal ตัวเลือดน้อยหลังจากที่ตัว Cynthia โจมตีนะ skill ที่สามเนี่ยลบ buff ตัวเองเพื่อชุบเพื่อน ลบ buff ตัวเองคือลบ buff อันไหน จะลบเฉพาะ buff ที่เป็น Blessing of the Moon นะครับ ซึ่งได้จาก skill ที่สองนะ ซึ่ง Blessing of the Moon เนี่ยมันกำหนดว่าต้องมีสอง stack ขึ้นไปนะ ถึงจะลบแล้วก็ชุบเพื่อนได้นะ มันก็ไม่ได้บอกนะว่าชุบได้กี่ครั้งนะ คิดว่าอาจจะชุบได้เรื่อยๆนะ ถ้ามันยังมี buff อยู่นะ ก็คิดว่าคงอย่างนั้นนะ โอเคครับ ก็มาถึง skill สุดท้ายนะครับ skill สุดท้ายเนี่ยจะเข้าใจยากๆนิดนึงนะ มันก็จะเป็นสาม pattern นะ คือมันจะคิดเลือดรวมทั้งทีมเฉลี่ยทั้งทีมนะ คือ pattern แรกเนี่ย ถ้าเลือดรวมมากกว่าเจ็ดทั้งทีมมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะตีทุกตัว ตีศัตรูทุกตัวด้วยความแรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีโอกาส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในการ stun นะ ส่วนถ้าเลือดระหว่าง สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะตีตัวที่ตัวที่เอ้ยตีแถวที่มีตัวเยอะที่สุดของศัตรูนะ แล้วก็ด้วยความแรง หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟื้นฟูโทสะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ฝั่งเราทุกตัวนะ ส่วนถ้าเลือดฝั่งเราเหลือน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะ heal เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แก่เพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ แล้วก็ มีโอกาส buff heal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Cynthia นะ สำหรับ pattern นะ pattern ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็เหมือนเดิมๆนะที่ผมเคย พูดไปนะเรื่อง pattern ของตัว Magic Deal Magic เนี่ย เออก็จะคล้ายๆกับของตัวกายภาพนะ ก็จะมีตัว Magic ที่เพิ่มความแรงนะ ก็ Magic Combo ที่ทำให้สามารถออก skill ได้สองครั้งนะ นอกจากนี้จะใส่อะไรเข้าไปเพิ่มนะ ผมยังไม่ได้ใส่เลยให้ดูไม่ได้ แต่ว่าตัวหลักๆ Magic เนี่ยเราจะใส่เป็น Resilience นะ เพื่อให้มันยืนนานนะ แล้วก็ตัว Agility ทำให้มันไม่ตายง่ายๆนะ มันลดความแรงในการ ไอ้พวกนี้เนี่ยสามารถใส่ไปแล้วใช้ได้ดีมากนะ แล้วนอกจากนี้จะใส่สามารถใส่อะไรได้อีกนะ พวก Pierce Piercing ก็ใส่ได้นะครับผมไม่สน def นะ แล้วไอ้พวก Anger อะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ได้แล้วแต่ความชอบนะ Iron Wall ก็ใส่ได้นะ อืม อยู่ที่ว่าเราจะบิวยังไงนะ แต่มันก็เนี่ย Dominant ก็ใส่ได้นะ เราจะบิวให้ถึกหรือว่าเราจะบิวให้ แรง ไปเลย ก็แล้วแต่นะ สำหรับตัวนี้ ก็ เป็นอิสระในการบิว อ่าส่วนตัว อ่าตัวอันนี้เขาแนะนำเป็นอ่าอันไหนนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ น่าจะเป็นโกหรือเปล่า ผมดูมันมีอะไรบ้าง อ่า แป๊บหนึ่งนะ เอ่อแพทเอ่อตัวเสาตัว Magic Device ตัว Magic Device คิดว่าต้องเป็นอันนี้นะ ซึ่ง Random คิดว่าคิดว่าคิดว่าต้องเป็นอันนี้นะ ตามความมุมมองผมนะ แต่ผมใส่อันนี้เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ พวก Magic Device พวก ชิ้นรองนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่นะ ผมใส่เป็นอันนี้นะ โอเค หลังจากนี้ก็จะพามาดูการต่อสู้นะว่าการออก skill ของตัวนี้เป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปตรงนี้ดีกว่านะ อ่า อันดับ หาตัวที่อันดับใกล้ๆกัน โอ้ผมตกมาอยู่อันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะ บอกเลยนะถ้าอ่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่ฟิตเนี่ย เออ อันนี้น่าจะสู้ไม่ได้ P พี เอช ดี ห้าพันจะลองสู้ดู โอเค จะให้ดู skill ของอ่าตัว Mystic สีทองด้วยนะว่าเป็นยังไงนะเผื่อหลายคนอยากเห็นนะ เนี่ยเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มีนะ Mystic สีทอง ฝั่งตรงข้ามน่าจะไวกว่านะเขาได้เขาได้ออกก่อน อ๋อแต่อ่าตัวทีมผมได้ออกก่อนนะตัวเขาเรียกอะไรนะตัวฮีโร่ฝั่งผมได้ออกก่อนแต่ เนี่ยจะเห็นแสงเป็นดวงจันทร์ที่พื้นนะ ก็จะเป็น skill ของตัว Cynthia นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะแต่ Cynthia ผมแค่ สี่ดาวแดงหรือว่าเก้าดาวนะมันก็เลยตายง่ายแล้วมันก็เลย ตายไปเรียบร้อยแล้วนะยังไม่ได้ออก skill ชุบใครเลยนะ คือมันตายคนแรกเลย ก็คือจริงๆมันก็ต้องใช้เขาเรียกอะไรนะ มันใช้ใช้ดาวนิดนึงนะในการเอ่อ ผมขอลองกับคน ไหนดีอะไมอุชิแล้วกันนะ ดูอีกทีนี้ คือแบบมันโดนปรึ๊บเดียวเลยอะปึ๊บเดียวนอนเลย Cynthia ผมอะ มันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะ อ่าเพื่อนๆก็ดูดิ คือเก้าดาวนี่ตายจริงอะ ยืนไม่ได้เลยอะ เพราะเขาเล่นตัวสิบดาวขึ้นกันแล้วนะ ถ้าตัวดาวน้อยๆส่วนใหญ่จะยืนไม่ได้นะ เพราะงั้นบางทีเวลาตัวมันอ่าเขาเรียกตัวมันออกมามันก็ไม่ไม่ได้ว่าเราจะได้ใช้จริงๆนะ มันต้องรอหลายนั่นเหมือนกันนะ หลายรอบเหมือนกันต้องรอให้ตัวมันวนมาหลายรอบเราถึงจะได้ใช้จริง โอ้ยทีมผมเละหมดแล้ว ทีมเขาตัวยังไม่ตายทีมผมเละหมดแล้ว ก็ประมาณนี้นะ Cynthia อาจจะดูดูไม่ค่อยดูไม่ค่อยชัดแต่ว่ามันตายหมดก่อนอะ Cynthia ตายคนแรกเลยอ่ะให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน คือเอามาลงนี่เอามาลงให้ตัวครบๆนะ เผื่อมันอยู่รอดนะเราก็ เอาแค่บัฟมันอะ เพราะว่าตัวถ้าจะใช้งานได้จริงมันต้องยืนได้นะถ้ามันยืนไม่ได้อย่างเงี้ยมันมันแบบดูอะไรไม่ได้อะ คืออยากจะรีวิวเหมือนกันแต่ว่า งบไม่เอื้ออำนวยนะ ดวงไม่ดีด้วยนะจริงๆถ้าสมมุติดวงดีเนี่ยจะได้ประมาณ เก้าดาวกับหนึ่งตัวไม่ใช่ดวงดีดวงปกติเก้าดาวหนึ่งตัวถ้าดวงดีจะได้สิบดาวขึ้น แต่ผมเนี่ยได้เก้าดาวไม่มีหนึ่งตัว ก็คือดวงแบบ อืมเรียกว่า ถึงขั้นย่ำแย่เลยรอบนี้ตัวนี้ เกมมีดวงมีขึ้นมีลงนะ มันก็ ดวงดีตลอดไม่ได้ละ อ่า Cynthia ผมยืนได้อยู่นะอ่าสำหรับอ่ารอบนี้นะ ผมว่าก็อาจจะได้ดู Cynthia ออก skill บ้างนะ แล้วเกรดเต็มแล้วด้วยนะ มีโอกาสได้เห็นนะสำหรับรอบนี้ โอเค Cynthia พอยืนได้นะสำหรับตัวการสู้กับตัวนี้นะ คนเนี้ย แล้วแต่คนนี่นะบางทีเราสู้กับคนเก่งเกินมันยืนไม่ได้ โอ้โหรอบรอบนี้รอบนี้รอบนี้ไหวสบายไหวชิว Cynthia ยืนได้ด้วย เนี่ยมันจะไปมี buff ที่มันของมันเองเนี่ย Blessing the Moon เนี่ย ถ้าสมมติทีมเราตายเนี่ย ตรงเนี้ย มันลบ buff ตรงเนี้ย มันจะทำให้สามารถชุบเพื่อนทีมเราได้นะ รอดูว่าจะได้ชุบไหมนะ มีโอกาสได้ชุบนะ เพราะว่าตัวทีมเราเนี่ยก็เลือดน้อยแล้วนะปกติไม่ค่อยได้มาดูตอนมันต่อสู้เท่าไหร่นะ ยกเว้นมาทำคลิปเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะกดกวาดเอยกดข้ามไปเลยนะ นี่มีมี buff ดาบด้วย คิดว่าน่าจะเป็น buff ของ Cynthia นะ เพราะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย Sword Cleansing Soul เนี่ยไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ไอ้ buff ดาบหมุนรอบตัวเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก อาจจะเป็น buff ของ Cynthia นะ แต่ก็ไม่ชัวร์นะโอ้ การต่อสู้ค่อนข้างนานนี่ขนาดคูณสามแล้วผ่านไปสาม turn สาม turn เองนะไอตัวหนังสือเนี่ย เซิร์ฟจีนยังใช้อยู่นะหนังสือสีส้มเนี่ย ใช้ได้ดีมากเลยนะสำหรับใครที่ทำไว้ก็ใช้ได้ยาวๆนะ แต่แล้วแต่นะ ใครจะเปลี่ยนบางคนก็เปลี่ยนเป็นสีทองแล้ว แต่สำหรับคนงบน้อยก็สีส้มก็ใช้ตัวหนังสืออันนี้โอเคอยู่ครับ ไอ้แมวเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ยาวๆไหมหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัว ห้า skill ดี ตอนที่ตัวห้า skill มา เพราะว่าจริงๆตัวไอ้ตัวแมวนี้ก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แบบว่า ถึงกับต้องไปเปิดตัวใหม่มาใช้นะ มันไม่ได้แบบต่างขนาดนั้นนะแต่ว่าที่ลังเลเพราะว่าตัว แท้งเนี่ยเกมไม่ค่อยทำมาเยอะนะ แล้วตัวห้า skill มันออก ใหม่มาแล้วอะออกตัวแท้งมาแล้วอะคิดว่า คงอยู่ meta เป็นปีแน่ๆ เพราะว่า ไอตัวแมวเนี่ยเป็นตัว tank limited ตัวเดียว แล้วไปก็ตัวต่อไปก็เป็นขั้นต่อไปคือห้า skill ทีนี้ถ้าเกมมันจะออกตัวใหม่ๆมาเพิ่มเนี่ย คิดว่าคงเป็น damage หรือไม่ก็ support เรื่อยๆนะ เกมจะไปเล่นพวก damage กับ support นะดังนั้น อืม ลังเลอยู่ คือถ้าจะไปเปิดตัวห้า skill ตัวแมวนี้ก็ต้องเลิกทำนะ ต้องก็คือต้องค้างไว้ที่เก้าดาวเนี่ย หรืออาจจะเปิดสิบดาวให้มันดูแบบเออ ดีกว่าเสียเปล่านะ เพราะผมมีผมมีตัวมันอีกตัวนึงนะ ตัวแมว เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Cynthia เดี๋ยวให้ดูว่ามันทำอะไรไปบ้างนะ ก็ทำโจมตีเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะนะ โจมตีน้อยกว่าแท้งด้วยซ้ำนะ ในระดับสี่ดาวที่เหมือนกันเอ้ยระดับเก้าดาวที่เหมือนกัน แล้วก็อ่าพวก ของเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันหรอกนะ แล้วก็การป้องกันเนี่ย อืมถือว่า รับ damage เยอะอยู่นะ การรับ damage เนี่ย เออ ก็โอเคอยู่ ส่วนการ heal เนี่ยจะเป็นโดดเด่นเลยนะ แต่ว่ามันก็ไปเทียบกับตัวเทอร์มิสที่เป็นตัว สิบสาม ดาวไม่ไหวหรอกนะ แล้วเทอร์มิสของมันแน่น awake แน่นด้วยนะ อืม ก็ถือว่าสูงนะ ถ้าแบบเก้าดาวแล้วก็ heal ได้ขนาดนี้นะ ก็คือเหมือนเป็นตัว sup ดีๆนี่เองนะครับ อ่า ตัว damage เนี่ยอาจจะเป็นของเสริมนะ แล้วอาจจะต้องทำดาวมากกว่านี้นะ ถ้าคาดหวัง damage นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ